สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เบญพระเครื่องเมืองล้านนานะครับ เหมาพระมานะครับ วันนี้ได้พระมาเยอะเลยนะครับ เรารับเช่าพระทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระหลักพระย่อยรับซื้อหมดนะครับ อันนี้จะเป็นชุดหลักของเรานะครับ ในนี้ก็มีอีกถุงนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระกล่องนะครับ ข้างในนี้ พระกล่องพระเหรียญนะครับ พระผง มีหมดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0635245767 นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ